สวัสดีครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยมัดรวม 5 ฮานอยนะครับ ก็ ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ช่องทางนะครับ เลขราชเป็นเพียงเสนอเป็นเพียงช่องทางเท่านั้นนะครับผม นะครับผมขอ FC ท่านรวยๆครับผมมาดูผลของวันนี้เลยครับ นะครับผลของวันนี้นะครับผม ก็ เข้า3หน่อยนะครับผมเข้าเฉพาะกิจกาชาดพิเศษนะครับผม ปกติและ VIP หลุดครับผม นะครับ ยังไงก็ขอให้ FC ท่านรวยๆครับผม ขอให้โชคดีทุกคนครับมาดูของวันพรุ่งนี้เลยครับผม วันพรุ่งนี้นะครับผม เลขนาคราชนะครับผม นะครับวาง นะครับวางให้ตามนี้เลยครับผม นะครับ ตัวหน้าทั้งหมดเนี่ยครับผมแถวหน้าทั้งหมดก็คือตัววิ่งลูดนะครับบนล่าง นะครับจับคู่ก็มี นะครับผมมี6คู่ครับผม นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นช่องทางที่ดีให้กับ FC ท่านนะครับผมได้มีโชคมีชัย นะครับ ได้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ นะครับผม ดูเป็นแนวทางครับผม นำไปเทียบกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นได้เลยนะครับผม นะครับเพราะเลขนาคราชเองก็ไม่รู้จะออกอะไรทำไปตามสตินะครับผม นะครับ ก็ แนวทางที่ดีครับผม เพราะว่าไม่มีใครรู้จะออกอะไร ดีกว่าเดาครับผม ก็สำหรับคลิปฮานอยรวมวันนี้นะครับของและต่อปล่อยต่อพรุ่งนี้ก็เพียงจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ